สวัสดีครับท่านลูกค้าครับคลิปนี้มาพบกับอาร์มกับร้าน เก้าเก้าเจริญทรัพย์เกษตรสำหรับคลิปนี้อาร์มมาแนะนำในเรื่องของการเลือกใช้เบอร์สายไฟให้มันเหมาะสมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งวันผมนำมอเตอร์ไฟฟ้าของ MITSUBISHI ขนาดแรกก็จะเป็นขนาด หนึ่งจุดห้า แรงม้า สอง แรงม้า แล้วก็ขนาด สาม แรงม้า แต่จริงๆที่ร้านมีวางจำหน่ายนะมีขนาด ห้า แรงม้าอีกหนึ่งรุ่น ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น ดับเบิลยู ซี แอล QR เป็นรุ่นที่เอาไว้ใช้ในเรื่องของงานอเนกประสงค์ลูกค้าสามารถที่จะ ใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลาย การที่เราใช้มอเตอร์ที่มีขนาดแรงม้าสูงๆ แต่เราใช้ในเรื่องของเบอร์สายไฟที่มันเล็กกว่าที่เขาแนะนำมานะครับ มันจะทำให้ตัวมอเตอร์เกิดความเสียหายได้ แล้วก็ทำให้มอเตอร์มันทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ผมมั่นใจว่าลูกค้าหลายท่านเนี่ยอาจจะไม่เคยรู้เลยด้วยซ้ำว่ามันจะต้องเลือกใช้ในเรื่องของขนาดสายไฟ ไม่ได้ใช้ของมิซูก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าให้ลองเทียบในเรื่องของขนาดของแรงม้าเอานะครับ เพราะว่าในเรื่องของเบอร์สายไฟเนี่ยมันเหมือนกัน อย่างตัวเนี้ยตัวด้านด้านนี้ของผมเนี่ยก็จะเป็นตัวไซส์ขนาด หนึ่งจุดห้า แรงม้า อย่างไซส์ หนึ่งจุดห้า แรงม้า แนะนำมาว่าให้ใช้สายไฟขนาดเริ่มต้นอยู่ที่เบอร์ หนึ่งจุดห้า เริ่มต้นนะครับ หนึ่งจุดห้า จะใส่ใหญ่กว่านั้นก็ได้นะครับ แต่เขาให้แนะนำว่าให้ใส่ไซส์ขนาดเบอร์ หนึ่งจุดห้า ถ้ายังเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวด้านหน้าผมจะเป็นตัวไซส์ขนาด สอง แรงม้า ใช้สายไฟที่มันขนาดอยู่ที่ สองจุดห้า เป็นอย่างต่ำ ผมแนะนำว่าอย่าต่ำกว่าเบอร์ สองจุดห้า อย่างเป็นตัว สาม แรงม้า แนะนำว่าให้ใช้สายไฟเบอร์ขนาด สี่ มิล เป็นอย่างต่ำ จะใช้เป็นไซส์ หก มิลก็ได้ ถ้าเป็นมิซูห้าแรงควรใช้สายไฟเบอร์ขนาด หก มิลนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ในเรื่องของมอเตอร์มันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ที่อาร์มพูดถึงเบอร์สายไฟทั้งหมดมันจะเป็นเบอร์สายไฟที่ใช้เป็นขดทองแดงแท้ แนะนำเลยทริคของผมอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของเตอร์ ถ้าเป็นขนาดที่ตั้งแต่ สอง แรงม้าขึ้นไป ผมแนะนำว่าให้ต่อสายไฟเข้ากับเบรกเกอร์เลย ควรต่อสายไฟมาเป็นปลั๊กเสียบกับเต้าเสียบ เพราะว่าการใช้เบรกเกอร์นะครับ มันจะจ่ายกระแสไฟได้ดีกว่าการที่เราต่อขั้วไฟ ในเรื่องของระยะต่อระยะสายไฟถึงตัวเบรกเกอร์หรือเต้าเสียบควรที่จะต่อไม่ไม่ต้องยาวเกินนะ เพราะว่ามันยิ่งระยะสายไฟที่มันยาวเกิน แล้วยิ่งบางคนที่ใช้สายไฟที่มันผิดขนาดที่เขากำหนดแล้วเนี่ย มันจะยิ่งทำให้มอเตอร์เดินกำลังได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ บางตัวเขาก็จะแนะนำว่าให้ต่อสายไฟ จากตัวมอเตอร์เนี่ยเข้าเบรกเกอร์ควรที่จะถ้าสายไฟเบอร์นี้มันจะได้ระยะระยะความยาวในการต่อถึงเบรกเกอร์เท่าไหร่ตัวนี้เขาก็มีบอกมาให้นะไหนๆแนะนำในเรื่องของขนาดเบอร์สายไฟแล้วอยากจะแนะนำในเรื่องของการวิธีการดูแลรักษาสำหรับมอเตอร์มิตซูบิชิมันดูแลรักษาไม่ยากแต่สิ่งหนึ่งที่ข้อควรระมัดระวังเลยในเรื่องของไฟตกไฟเกินไฟกระชากพวกนี้ต้องดูแลให้ดีเรื่องหนึ่งที่ลูกค้าหลายๆท่านไม่รู้เลยในเรื่องของต่อขั้วสายไฟอยากจะให้มอเตอร์มันทำงานหมุนไปทางซ้ายหรือว่าทำงานหมุนไปทางขวามันดูแค่ตัวเพจที่เขาให้ลูกค้าดูที่หน้าเพจของเขาเขาก็จะบอกสเปคว่ากี่แรงอะไรยังไงแต่สิ่งหนึ่งที่เขาจะบอกว่าลูกค้าต้องการที่จะใช้งานให้เครื่องหมุนซ้ายหมุนขวาเขาบอกวิธีการต่อมาให้เขาก็จะบอกมาเลยว่าถ้าสำหรับลูกค้าไหนที่จะเอาไปหมุนขวาเนี่ยคือเขาจะบอกเลยว่าเราต้องสลับสายยังไงเราก็มาดูตัวนี้นี่เขาก็จะมีบอกว่าถ้าปกติแล้วก็คือหมุนซ้ายเนี่ย ยู สอง กับ แซด สอง เนี่ยมันจะอยู่คู่กัน ยู หนึ่ง กับ แซด หนึ่ง ก็จะอยู่คู่กันแต่ถ้าเราหมุนขวาปุ๊บเราก็มาดูว่าเราก็ต้องเอา แซด สอง กับ ยู หนึ่ง มาเข้าคู่กันเราก็คลายน็อตตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยแล้วก็เอามาเข้าคู่กันแบบนี้นะครับไม่ยากนะลูกค้าไม่ยากสำหรับการที่จะทำหมุนขวาหมุนซ้ายหรือการเชื่อมต่อสายแกะออกมาใส่หางปลาผูกติดกับตัวนี้ได้เลยมันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเอาสายไหนเข้าสายไหนนะครับสำหรับสายที่เราจะเชื่อมต่อกับไฟบ้านเพราะว่าตัวนี้มันเป็นกระแสสลับอยู่แล้วนะครับเข้าขั้วไหนก็ได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับประมาณนี้นะลูกค้าไม่เข้าใจหรือสงสัยตรงไหนหรือว่าสนใจในเรื่องของมอเตอร์มิตซูรุ่น ดับเบิลยู ซี แอล คิว อาร์ ที่เป็นมอเตอร์อเนกประสงค์ที่จะมันจะสามารถที่เอาไปใช้งานได้หลากหลายติดต่อสั่งซื้อเข้ามากับทางร้านของเราได้เลยผมมีให้เลือกคือรุ่นตัว หนึ่งจุดห้า แรงม้า สอง แรงม้า สาม แรงม้า แล้วก็ตัว ห้า แรงม้า ลูกค้าก็สามารถที่จะสั่งซื้อกับทางร้านของเราได้เลยนะครับทางร้านของเรารับประกันว่าเป็นมอเตอร์มิตซูบิชิแท้ฝากลูกค้าไว้ด้วยนะครับสำหรับสินค้าดีๆอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ทางร้านอยากจะนำเสนอนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับลูกค้าไม่มากก็น้อยนะครับสวัสดีครับ
การติดต่อและสั่งซื้อ YouTube ให้ลูกค้าพิมพ์ เก้าเก้า เจริญทรัพย์เกษตร ใต้คลิปทุกคลิปจะมีลิงก์ให้กับลูกค้าเลือกในการสั่งซื้อค่ะ ลิงก์แรกเป็นลิงก์ ไลน์ ให้ลูกค้ากดลิงก์เข้าไปและกดไปที่ Google ก็สามารถติดต่อกับทางร้านได้แล้วค่ะ ลิงก์ที่สองเป็นลิงก์เว็บไซต์ ลูกค้าสามารถกดลิงก์เว็บไซต์เข้าไปดูหน้าสินค้าต่างๆของทางร้านได้เลยค่ะ Facebook ให้ลูกค้ากดเข้าไปที่หน้าค้นหาแล้วพิมพ์ เก้าเก้า เจริญทรัพย์เกษตร ก็จะมีเพจ Facebook ขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วให้ลูกค้ากดส่งข้อความก็สามารถติดต่อกับทางร้านได้แล้วค่ะ ไลน์ ทางร้านเป็น ไลน์ Official สำหรับลูกค้าที่ต้องการติดต่อกับทางร้านผ่านทาง ไลน์ ไปที่หน้าหลักแล้วมองไปที่มุมขวาบน และให้ลูกค้าไปที่สัญลักษณ์คนและบวก เลือกกดค้นหาที่ ไอ ดี ให้ลูกค้าพิมพ์ แอท ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สาม แปด แปด หก หก และกดไปที่แว่นก็จะสามารถสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้แล้วค่ะ